สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูแตงโมอีกแล้วนะคะ กับรายการคำพ้องนั่นเองค่ะ ซึ่งคำพ้องนั้นคืออะไรและมีกี่ประเภท ไปดูกันเลยสำหรับคำพ้องนะคะก็คือคำที่มีการเขียนหรืออ่านออกเสียงเหมือนกัน ซึ่งแบ่งออกเป็นคำพ้องรูปคำพ้องเสียงและคำพ้องความค่ะ คำพ้องรูปนะคะก็คือคำที่เขียนเหมือนกัน ออกเสียงต่างกัน และก็มีความหมายต่างกันค่ะ อย่างของคำพ้องรูปนะคะคำนี้เลยอ่านได้สองแบบคำว่ากรีที่แปลว่ากระดูกแหลมที่หัวกุ้ง กับคำว่ากะรีที่แปลว่าช้างค่ะ ดูกันตัวอย่างที่สองนะคะ ก็คือคำว่าสะที่แปลว่าแอ่งน้ำขนาดใหญ่ กับคำว่าสระที่แปลว่าตัวอักษรประกอบพยัญชนะค่ะ เห็นไหมคะนักเรียน คำพ้องรูปนั้นรูปเหมือนกันแต่ออกเสียงต่างกัน ความหมายก็ต่างกันด้วยค่ะ เทคนิคการจำง่ายๆนะคะ พ้องรูป รูปเหมือน เสียงต่าง ความหมายต่างค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูคำพ้องเสียงกันบ้าง คำพ้องเสียงก็คือออกเสียงเหมือนกัน เขียนต่างกันแล้วก็มีความหมายต่างกันค่ะ มาดูตัวอย่างคำพ้องเสียงนะคะ ได้แก่คำว่ารถ รถที่สะกดด้วยดอเด็ก หมายถึงคำว่าเท ราด ศาสตร์ แต่รถที่สะกดด้วยสอเสือ ก็จะหมายถึงสิ่งที่รู้ได้ด้วยลิ้นค่ะ และรถที่สะกดด้วยถอถุง ก็คือยานที่มีล้อสำหรับการเคลื่อนไปค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือคำว่าการที่สะกดด้วยนอหนูนะคะ กับการที่สะกดด้วยรอเรือ รอเรือก็คือหมายถึงคำว่างาน ถ้าสะกดด้วยรอจุฬาก็คือคำว่าดำ ถ้าสะกดด้วยลอลิง ก็คือคำว่าเวลานั่นเองค่ะ เห็นไหมคะนักเรียน คำพ้องเสียงก็คือคำที่เสียงเหมือนกัน แต่รูปต่างกันแล้วก็ความหมายต่างกันด้วยค่ะ วิธีการจำง่ายๆนะคะ คำพ้องเสียง เสียงเหมือนรูปต่าง ความหมายต่างนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูกันที่คำพ้องความหรือคำไวยพจน์ คือคำที่มีความหมายเหมือนหรือคล้ายกัน เขียนต่างกันแล้วก็ยังออกเสียงต่างกันอีกด้วยค่ะ เรามาดูตัวอย่างของคำพ้องความหรือคำไวยพจน์นะคะ คำว่าฟ้านะคะ นักเรียนก็จะมีคำที่มีความหมายหมายถึงฟ้าเนี่ยมีหลายคำด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นคำว่านภา คำว่าเวหา คำว่าพโยม ที่ทำพร และหาวนะคะ คำเหล่านี้ก็จะหมายถึงฟ้า แปลว่าฟ้านะคะ เขาจึงเรียกมันว่าคำพ้องความหรือคำไวยพจน์ คำที่มีความหมายเหมือนหรือคล้ายกันนะคะ และที่สำคัญคือออกเสียงต่างกัน แล้วก็เขียนต่างกันด้วยค่ะ ตัวอย่างที่2ของคำพ้องความหรือคำไวยพจน์นะคะ ก็คือคำว่าดอกไม้ คำว่าบุปผา ผกา บุหงา บุษบา สุมาลีนะคะ คำเหล่านี้จะหมายถึงดอกไม้ค่ะ เขาจึงเรียกมันว่าคำพ้องความหรือคำไวยพจน์นั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนเรื่องคำพ้อง คุณครูต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้นะคะ ในบทเรียนที่คุณครูจัดทำขึ้นนะคะ คุณครูหวังว่าบทเรียนที่คุณครูจัดทำขึ้น จะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนที่เข้ามาศึกษาค้นคว้านะคะ วันนี้คุณครูแตงโมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ